ยัง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ จะไปทะเล
ไปที่ไหนทะเลที่ไหน
ที่ไกลๆ
ประจวบคีรีขันธ์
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 ประจวบ คีรีขันธ์
ไปกับใครบ้าง
น้อง แม่เด็กเ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ผมไปกันเลย
ไปกันเลย พ่อจะไปบ้านสวยๆ จะไปบ้านสวยๆ ที่ไกลไกล แม่ แม่
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบอะไรนะ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรี ไม่อะ
ประจวบ
ประจวบ เออก็ประจวบไง
ประจวบ
จวบ
เออ คีรี
คีรี
ขันธ์
ขันธ์
เออ
รวมกันเป็น
บ้านสวยๆ
ใกล้ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้ว ปั๊มน้ำมัน
ถึงแล้วเหรอ
ถึงไหนแแล้วค่ะ ถึงไหน
เดอา
โอ้ย
ตื่นแล้วค่ะ
เอ ตื่นแล้วครับ มานี่มานี่ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหมือนกัน
ใกล้ถึงยัง ตื่นแล้วมันจะถึงหรือยังเนี่ย
จะถึงแล้ว
อีกกี่กิโล อีกหนึ่งร้อยกิโล
สิบ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
ใช่
หนึ่งร้อยไปถึง
เอะอะ
เมษาละ
เอาวางไว้เดี๋ยวน้องเห็น
น้องมันมองแล้วนะ
มันมอง
เจ้าอุ ดึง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  ฮ่าชิงช้า อืม
ถึงทะเลหรือยัง
ถึงแล้ว
เดี๋ยว
จะถ่ายรูปกับมานะ
หันหน้ามาตรงนี้นี่ นี่มามายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ นี่หันหน้ามาเออ หันหน้าหากล้องดิ ทำอะไร
ตาย ไอ้ขี้ เฮ้ยอยากเล่นทราย
โอ้ชิโม
น้ำมันสวยนะ นู่นของเราอยู่ประมาณตรงนู้นอะ ตึกขาวๆอะ น่าจะเล่นได้ตรงนั้น
แม่ใส่ชุดแล้วอ่ะ
ยัง อ่า
แม่อยากเล่นสัก
ตัวอะไรอะ
แม่อยากขุดดินนะ แม่อยากขุดขุดขุดอ่ะ รถบ้า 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 รถเป็นบ้า ไปกินข้าว
ถึงทะเลยัง
กินแล้ว นางยักษ์
ไม่ใช่มียักษ์ด้วยเหรอ
นางยักษ์ทำไมมันไม่กินรถเราอ่ะ
มันมันอยู่ในน้ำไง
อ้าวทำไมมันอยู่ในน้ำ
มันไม่กล้าขึ้นฝั่งเลย
ทำไมอ่ะ
ขามันติดทรายอยู่
มันเป็นปูน
ใช่
ถ้ามันเป็นปูนนะ
นี่ไปตอนคืนมันเดินได้ตอนเย็นมันก็เดินมันก็เดินเดินเดินมาขึ้นฝั่งมากินข้าวนี่แหละ
มันเดินน้ำรอบๆเหรอ
ใช่มันเดินนะ
เฮ้ยมันจะกินคนไหมอ่ะ
กินดิ
ทำไมมันไม่กินอ่ะ
กิน
ทำไมมัน
มันไม่หิวเลยตอนนี้
ยา
อะไรอ่ะ
กลัว
อุ้ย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 
ไม่เอาจ้า
เฮ้ยเฮ้ย กลัวอะไรลูก
กลัวนางยักษ์ น้องกลัวนางยักษ์ค่ะ
ยักษ์นู่นเหรอ
มามามา
เดี๋ยวฝั่งก่อน
เอาหนึ่งสองหนึ่งสองตุ้ม
อืมฝั่งอีกกันดู
เล่นอะไรจะได้
เรื่องสาย
หาสมบัติเจอสมบัติยัง
ยัง
เจอทองยัง
เดี๋ยวหาสมบัติก่อน
ทำอะไรนะ
มาดูแล้วทุกคน ที่ทำภูเขาไฟ ดูนะที่ทำภูเขา ดูนะทุกคนดูสิ ภูเขาไฟระเบิด
โอ้ย อากลัวลูก
กลัวเหรอ
อากลัวเหรอลูก
กลัวเหมือนพี่ชายตอนเป็นเบบีเลย
อากลัวเหรอลูก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พ่อไอ้พ่อ เฮ้ย เฮ้ย พ่อครับ เดี๋ยวพี่ กำลังจะไปหา
โห
โห
ระบบเกียร์
อุ้ยทำไมฟันเป็นงั้นไหนดู
ดูไม่ได้นะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่ ใกล้เข้าดาวแล้วครับ ใกล้เข้าดาวแล้ว ตอนนี้ก็
พิวตุ่ม
ปล่อยโคม
พ่อ พ่อมันไปถ่ายดินนะ เออถ่ายถ่ายถ่าย เย้ โคมไปแล้ว
เขามีโคม เรามี พุ
เล้งเล้ง
พุเบบี
พูดเบบี
เรามีพุเบบี
พ่อเล็งนะ
จะได้เลิกดูก่อน
พร้อมยังปิดได้แล้วจะได้
ปิดก่อนเร็ว
ปิดก่อนเร็วเดี๋ยวจะนับถอยหลังแล้ว
ห้าสิบเจ็ดอยู่เลย
ก็เริ่มนับถอยหลังกันแล้วครับผม
บายบาย
บายบาย บายบายปีเก่าใช่ไหมเจ๊ได ตอนรับปีใหม่ ไปเร็ว อีกสองนาที ฝั่งนู้นเขาไวเขาเรื่องไงวะ ตอนนี้ ห้าสิบเก้าแล้วครับ อีกหนึ่งนาทีมาจะได้ถือเร็วถือเร็ว อีกหนึ่งนาที หนึ่งนาที
ตีลังกา
เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ ไปทางนู้นนะ ไปยัง
เอาแล้ว
ห้าเก้าแล้ว มันไม่มีนับถอยหลังอะ
พ่อพ่อตีลังกาอ่ะ
ไป
เร่ง
ไปนู่นไป
ติ้ว อันหนึ่งสองสาม พ่อเร่งนะ
รับทุกท่านในงาน Mega Countdown สองพันยี่สิบหก นะคะ ที่นะคะเดินทางกลับบ้าน
อ่ะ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  พ่อจะได้เป็นโจรสลัด เดียว
ยิว
ตุ่ม อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนแล้วครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ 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 จริง
ฝั่งนั้นเขาจุดแล้วค่ะเขาไม่คุยแล้ว
ฝั่งฝั่งนู้นน่าจะเป็นชะอำอ่ะดูแล้ว หมดย่างเจได หมดแล้ว พูด สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีไหนครับ ทอม